สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ บุหงาพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ หลังสวยหรูกว้างๆหลังนี้นะคะ ก่อนอื่นขอบคุณพ่อวันนะคะ เจ้าของบ้านด้วยที่อนุญาตให้บุหงาได้รีวิวนะคะเพื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่สนใจอยากสร้างบ้านนะคะ ทุกท่าน หลังนี้นั้นนะคะ หลังกว้างๆเลย 126 ตารางเมตรนะคะ ค่าวัสดุอุปกรณ์ตอนนี้นะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ทุกท่านซื้อมานะคะ ก็ค่าใช้จ่ายรวมนะตอนนี้ประมาณ 700,000 บาทนะคะ รวมกระเบื้องปูพื้นในด้านนู้นนะคะ ซื้อมาหมดแล้วนะคะ ทุกท่านคือเตรียมปูพื้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีนะคะ ตีฝ้านะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ สีภายนอกนะคะ คือทำเสร็จเยอะแล้วนะคะ ทุกท่าน ค่าของประมาณ 700,000 นะคะ ค่าช่างนะคะ จนจบงานนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ 400,000 นะคะ หมายความว่าพร้อมเข้าอยู่นะคะ 400,000 บาทนะคะ ทุกท่านรวมทุกอย่างนะคะ แต่ก็อาจจะมีซื้อของเพิ่มเติม เดี๋ยวบุหงาก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะคะ สำหรับบ้านกว้างๆขนาดนี้งบประมาณเท่านี้ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสำหรับรายละเอียดมีอะไรอย่างไรนะคะทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายใหม่สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะ มี3ล็อกนะคะ ทุกท่าน ล็อกละ3เมตร50นะคะ ทุกท่านมี3ล็อก หน้ากว้างนะคะ10เมตร50แบบนี้นะคะ ทุกท่าน แล้วก็สำหรับในด้านข้างนะคะ จะแบ่งเป็นดังนี้นะคะ ฝั่งนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ มี3ล็อกนะคะ ล็อกละ4เมตรนะคะ ด้านลึก12นะคะ แบบนี้ แต่นะคะสำหรับด้านขวามือนะคะ จะต่างกันนะคะ ขออนุญาตอธิบายนะคะ ใน2ฝั่งนะคะ เพราะว่าด้วย step นั้นจะเป็นนะคะ เท่าที่เห็นตอนนี้คือ2 step อยู่นะคะ ก็อาจมีเสียงหนวกหูบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่ถนนใหญ่เนาะ สำหรับ step ฝั่งนะคะ ด้านขวามือเป็นดังนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ยื่นมานะคะ2เมตร50นะคะ แล้วก็ในด้านลึก4เมตร4เมตร แบบนี้ฝั่งนี้มี2ห้องนอนนะคะ ทุกท่าน แล้วก็สำหรับดั้งนะคะ ทุกท่าน ดั้งที่สูงที่สุดดั้งใหญ่นะคะ ในตรงนี้นะคะ สูง1เมตร40นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ดั้งนี้นะคะ70นะคะ ทุกท่าน ไปจนชนในเสาสุดท้ายแบบนี้ แต่ในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ จะยังไม่ชนในเสาสุดท้ายนะคะ ทุกท่านก็จะต่างระดับกัน40เซนนะคะ คือดั้งใหญ่กับดั้งนี้นะคะ ต่างกัน40เซนในความสูง นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านวนรอบก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ละจุดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน โทนสีจะเป็นนะคะ เทาขาวนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวคอยชมนะคะ ด้วยกันนะคะ สำหรับนะคะ ตัวบ้านก็จะยกพื้นสูงนะคะ90เซน นะคะ แล้วก็ด้านหน้าระเบียงยก80นะคะ คือต่างระดับกัน10เซนแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างก่อนนะคะ ประมาณไหนยังไงนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ตอนนี้บุหงาอยู่ด้านนะคะ ซ้ายมือนะคะ ทุกท่าน มุมนี้จะเป็นมุมนะคะ รั้วกำแพงบ้านเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ดั้งที่เห็น1เมตร40ชนในเสาสุดท้าย40นะคะ จะทาเป็นโทนนะคะ สีเทานะคะ ทุกท่านแบบนี้ แล้วก็ ในส่วนของสเต็ปนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะยื่นมาอีก50เซนนะคะ เป็นบริเวณห้องน้ำมี2ห้องในด้านนี้แบบนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สำหรับขนาดประตูหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะแปะให้ในท้ายคลิปใน EP 1 นะคะสำหรับท่านใดที่อยากทำประมาณนี้แล้วก็อยากรู้ขนาดประตูหน้าต่างนะคะเผื่อเป็นไอเดียแล้วก็นำไปทำตามนะคะ ก็เห็นตามความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ นี่นะคะ ก็อยู่ระหว่างเก็บงานสี ขวามือนะคะ เป็นห้องนอน1ห้องนะคะ มี3ห้องนอนนะคะ ทุกท่าน ล็อกกลางก็จะเป็นห้องน้ำ2ห้องนะคะ ด้านท้ายสุดเป็นห้องครัวนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังแล้วค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นนะคะ ด้านครัวนะคะ ทุกท่านนี่นะคะ กว้างๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีต่อครัวไทยในด้านหลังนะคะ เดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน บริเวณตรงนี้เป็นประตูทางลงในด้านหลังนะคะ ทุกท่านเป็นด้านครัวนั่นเองเนาะ ก็จะมีนะคะ ติดตั้งบัวล่างนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบัวปูนด้านล่างนะคะ แล้วก็บัวปูนในขอบหน้าต่างนะคะ แล้วก็บัวปูนใต้เชอร่านะคะ สูงมากนะคะหลังนี้นะคะ ครัวแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ ยก 80 เซนนะคะ นี่นะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ สเต็ปนะคะ จะต่างกัน 40 เซนแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับฝ้าจะใช้เป็นไม้เชอร่านะคะ สวยมาก นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนทานะคะ ทุกท่านนี่นะคะ อันนี้จะเป็นก่อนทานะคะ แบบนี้เนาะ แล้วมาดูหลังทาด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่นะคะในฝั่งขวาด้านหลังนี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมนี่นะคะ สวยมากนะคะ ถามช่างบอกว่าสีอะไรช่างบอกไม่รู้นะคะ นี่นะคะก็จะออกโทนนะคะ ในส่วนของเชอร่าโทนประมาณนะคะ เกือบน้ำตาลปนครีมนะคะ แบบนี้ นี่นะคะกำลังสวยเลย แล้วก็ไม้มอบในขอบก็จะออกโทนนะคะ เปลือกมังคุด นะคะ ประมาณนี้ สวยมากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะ บัวปูนใต้ในส่วนของที่ฉลุเชอร่า บัวปูนตัดขอบหน้าต่าง บัวปูนด้านล่างนี้นะคะ ส่วนที่ยกพื้น บัวปูนนะคะ สวยมากเลย แล้วก็หลักๆนะคะ ผนังตัวบ้านนะคะ ภายนอกทาเป็นสีเทานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าในฝั่งขวาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ บัวปูนที่อยู่ใต้เชอร่านั้นนะคะ จะทาเป็นโทนสีส้มนะคะ หลังนี้นะคะออกแบบนะคะ แล้วก็ตัดสีได้สวยมากนะคะเผื่อท่านใดจะนำเป็นไอเดียได้เลยนะคะ นี่นะคะ บริเวณเสานะคะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ขออนุญาตชี้นะคะ เดี๋ยวจะต่อมาอีกหนึ่งพักหนึ่งสเต็ปนะคะ เดี๋ยวเราคอยมาชมกันนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นขนาด 2.5 นะคะ คูณ 3.5 แบบนี้นะคะ พื้นที่ว่างโล่งๆ ตรงนี้ก็จะ นี่นะคะ เป็นพื้นที่ประมาณ 1 เมตรนะคะ ทุกท่านคูณ 3.5 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสเต็ปนะคะ จากด้านหน้าแบบ ประมาณไหนยังไงนะคะ นี่นะคะ หลังกว้างๆเลยนี่นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ หน้าต่างฝั่งด้านหน้าก็จะ มีขอบบัวปูนในทุกๆจุดนะคะ ทุกท่าน โทนสีนะคะ ในส่วนของเชอร่าจะเป็นเทาที่เข้มกว่ากันนะคะ แล้วก็ เทาอ่อนในตัวผนังบ้านนะคะ แต่เดี๋ยวมามีทาสีอีกอยู่นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ส่วนที่ยกพื้นนะคะ บันไดนะคะ ทางขึ้นจะขึ้นล็อกกลางนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ให้ทุกท่านดูนะคะ ในส่วนของ นี่นะคะฝ้าภายนอกสวยมากนะคะ เผื่อใครจะนำเป็นไอเดียนะคะ จะเป็นไม้เชอร่านะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวบุหงาพาทุกท่านไปชมด้านในเนาะประมาณไหนยังไงนะคะ บันไดทางขึ้นอยู่ล็อกกลางนะคะ ก็จะเท่ากับหน้ากว้างเลยนะคะ3เมตร50แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปเนาะ ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณโล่งๆในฝั่งนี้ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ในเสานั้นเดี๋ยวจะมีต่อมาอีกหนึ่งพักแบบนี้นะคะ พื้นที่ล็อกนี้นะคะ 2.5 คูณ 3.5 พื้นที่ที่บุหงายืนอยู่นะคะ รวมพื้นที่บันไดด้วยเนาะนี่นะคะ จะเป็นหน้ากว้าง3เมตร50นะคะ คูณนะคะ4เมตร แต่รวมพื้นที่บันไดด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้จะสูงมากเนี่ยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สำหรับฝ้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านชม ที่บุหงายืนอยู่จะเป็นด้านหน้าระเบียงนะคะ ฝ้าจะเป็นฝ้าแบบ2ชั้น แล้วก็ตัดมุมนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ฝ้า2ชั้นแล้วก็ตัดมุมขอบนะคะ ในชั้นแรกก็เป็นสี่เหลี่ยม ในชั้นที่ลึกเข้าไปนะคะ ก็จะตัดมุมสี่มุมแบบนี้ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆนะคะ อู้สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ฝ้าสวยหรู นี่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปด้านในนะคะ ประตูทางเข้าก็จะเท่ากันหน้ากว้าง3เมตร50เลยนะคะ ตัดขอบด้วยบัวปูนด้วยนะคะ ในส่วนของประตูนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นโถงโล่งๆนะคะ พื้นที่โถงในแต่ละล็อกก็จะเป็นหน้ากว้าง3เมตร50คูณด้านลึก4เมตรแบบนี้นะคะ ก็จะต่างระดับนะคะ เป็นบางใบนะคะ ก็จะสูง ที่ประมาณนะคะ10เซนเนาะ เข้าไปห้องโถง นะคะ แบบนี้ มาเจอห้องโถงนะคะ ก็ตีฝ้าแล้วนะคะ มีฉาบแล้วเรียบร้อยนี่นะคะ จะเป็นฝ้าวงกลมแบบ2ชั้นนะคะ ทุกท่านนี่นะคะ สวยมากนี่นะคะ เป็นฝ้าวงกลมนี่นะคะ ฉาบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะทาสีภายในนะคะสำหรับฝ้าแล้วก็ผนังสีอะไรนะคะ บริเวณโถงชุดแรกนี้นะคะ ฝ้าวงกลมนะคะ แล้วก็พื้นที่อื่นก็เป็นฝ้าเรียบนะคะ โถงโล่งๆนะคะ แล้วก็มองมาขวามือมี2ห้องนอนนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวพาไปชมนะคะด้วยกันนี่นะคะ ห้องนอนจะเป็นขนาด3เมตร50คูณ4เมตร เดี๋ยวรายละเอียดส่วนเพิ่มบุหงาจะแปะนะคะ ให้ในท้ายคลิปนะคะ เผื่อท่านใดอยากดูเพิ่มเติมเนาะ นี่นะคะ จะเป็นฝ้าเรียบมีหน้าต่าง2ด้านนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะคะ หมุนให้ทุกท่านได้ชมนี่นะคะ ฝ้าเรียบ ห้องนอนจะเป็นขนาดที่ กว้างเลยนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ 3.5 คูณ 4 นะคะ ไปชมห้องที่2ด้วยกันนะคะ ไปทางฝั่งขวามือกันก่อนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ห้องนอนห้องที่2ค่ะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบเช่นกันนะคะ ทุกท่านนี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ก็มีทาสีรองพื้นแล้วนะคะ บริเวณนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ก็มีห้องน้ำด้านนอกบ้านด้วยนะคะ หน้าต่างนะคะ2ทิศทางแบบนี้เลย นี่ค่ะ ห้องนอนขนาดเดียวกันค่ะ 3.5 คูณ 4 นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะลักษณะทรง L นะคะ ทุกท่าน ฝั่งที่เห็นนะคะในด้านที่ตรงไปนะคะ เป็นด้านครัวจะทำเป็นครัวนะคะ ครัวภายในนะคะ ไม่เน้นเลอะมากนะคะ เน้นแบบ กินกาแฟนะคะ หรือสิ่งที่ไม่คลุ้งไม่ฟุ้ง เดี๋ยวมีแพลนนะคะ ที่จะทำครัวในด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรง L นี่นะคะ ฝั่งนี้ครัวนะคะ ฝั่งนี้ห้องโถง นะคะ บริเวณนั้นก็จะเป็นฝ้านะคะ วงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูมุมนั้นนะคะ ด้านนี้เป็นด้านครัวนะคะ ก็ลึก4 เมตรนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้เป็นครัวนะคะ ฝั่งนั้นนะคะ เป็นประตูทางลงในด้านหลัง นี่นะคะ นี่ค่ะทุกท่านประตูทางลงในด้านหลังนะคะ หลังนี้สูงมาก อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ใช้ภายนอก นี่นะคะ ขนาดบ้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินย้อนกลับไปนะคะ ไปดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ พอมองมานะคะ เดินกลับมานะคะ ก็จะเห็นนะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ในด้านนี้เนาะ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาดนะคะ หน้ากว้าง 1.8 คูณด้านลึก 3 เมตรนะคะ อันนี้ห้องน้ำห้องที่1นะคะ จะฉาบเป็นฝ้าเรียบ นี่นะคะ จะฉาบเป็นฝ้าเรียบนะคะ เดี๋ยวจะปูชนฝ้าเลยนะคะ ดูจากพื้นที่แล้วจะปูชนฝ้านะคะ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศอยู่ด้านนี้นะคะ ห้องน้ำ 1.8 คูณ 3 มองไปในฝั่งนี้นะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นด้านหน้าบ้านนะคะ เดินทะลุไปด้านหน้าตรงนี้จะมีอีกหนึ่งห้องนอนเนาะ ห้องนอนเท่ากันนะคะ 3.5 คูณ 4 นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ หน้าต่างด้านนี้เป็นหน้าต่างด้านหน้าบ้านนะคะ จะเป็นทรงยาวนะคะ ทุกท่านแบบนี้เลย เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้ด้านหน้าบ้านนะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบเช่นกันค่ะทุกท่านนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างนะคะ อีกหนึ่งด้านแบบนี้นะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกท่านห้องน้ำขนาดเดียวกันนะคะ 1.8 คูณ 3 ค่ะ อู้นะคะนี่นะคะ มีปูกระเบื้องแล้วนะคะ ปูชนฝ้าเลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนนะคะ นี่นะคะ ช่องระบายอากาศในด้านนี้เนาะแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ ห้องน้ำกว้างเลยนะคะ ไม่อึดอัดเนาะ เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ มี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ1ห้องโถง1ห้องครัวนะคะ แล้วก็ระเบียงด้านหน้าโล่งๆนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวออกไปนะคะ ก็ออกกลับสู่นะคะ บริเวณเดิมนะคะ ลักษณะนี้ ออกมานะคะ ด้านซ้ายมือเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เดินทะลุไปเป็นครัวนะคะ ในฝั่งนี้ก็ห้องนอน2ห้อง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้บุหงาชอบฝ้าจังเลยนะคะ ออกแบบสวย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านออกไปด้านหน้าด้วยกันค่ะ แล้วก็ในด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นฝ้าแบบสวยหรูเลยนี่นะคะ จะเป็นนะคะทรงแบบตัดมุมนะคะ จะเป็นแบบ2ชั้นนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะก็ จะทำแบบลงมานะคะ เป็นการก่อลงมานะคะ ไม่ได้ชิดในส่วนของด้านบนนะคะ จะก่อลงมาประมาณ80 เซนนะคะ แบบนี้ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ จากที่จะปูกระเบื้องชนฝ้าก็สูงนะคะ ทุกท่านประมาณนะคะ3 เมตร นะคะ สูงไม่อึดอัดนะคะ ทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะอยู่ด้านหน้าแล้วค่ะทุกท่าน สวยมากหลังนี้นะคะ บุหงาประทับใจที่สุดก็คือฝ้าภายนอก เพราะว่าไม่เคยเห็นเผื่อท่านใดชื่นชอบเหมือนบุหงานะคะ สามารถที่จะนำเป็นไอเดียได้เลยนะคะ ก็สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่าอุปกรณ์นะคะที่ซื้อมาเนาะประมาณ 700,000 บาท จะรวมในส่วนของกระเบื้องปูพื้นนะคะ ที่เก็บอยู่ด้านนู้นนะคะ ซื้อมาแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ แล้วก็ค่าช่างนะคะ หากเสร็จจบนะคะ ก็ประมาณจบที่ 400,000 นะคะ คือตอนนี้ 1,100,000 นะคะ แต่ก็สีอะไรต่างๆ ก็ซื้อมาแล้วก็อาจจะมีซื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อัปเดตในคลิปถัดไปนะคะ ประมาณนี้เนาะบุหงาขอบคุณนะคะพ่อวันเจ้าของบ้านด้วยเนาะที่อนุญาตให้ถ่ายรีวิวนะคะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านใดที่อยากได้บ้านแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นไอเดียได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ